สวัสดีครับทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ตอนนั้นนะครับที่วันนี้ผมเข้า Talesrunner ไม่ได้นะครับผมก็ เข้าไม่ได้นะก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ ผมเลยทำตามที่พี่เขาบอกครับ ก็คือ เนี่ยตอนนั้นผมเข้าแล้วมันขึ้นอย่างนี้นะ พี่บอกว่าไฟล์มันหายไปนะครับผม พี่บอกว่ากรณีต้องลบเกมออกแล้วติดตั้งใหม่นะฮะ มันติดเนี่ยครับ ก็โหลด patch fix ไปทับ ในโฟลเดอร์ Talesrunner ก่อน แล้วนำโฟลเดอร์เกมลบไฟล์ที่นามสกุล pkg เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นอย่าไปลบนะครับ โอเคครับ ก็ทำตามนี้นะครับผม แล้วก็ลองเข้าเกมบ้างนะครับ ดูฮะ เข้าเกมครับ ก็ทำตามนี้นะครับ นี่ครับ มันขึ้นอย่างนี้นะฮะ Talesrunner has stopped working นะฮะ work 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 เอา ก็คือมันไม่ทำงานครับ นี่ฮะ ดูนะฮะ ดูครับ มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงนะครับรบกวน เปียโรนะครับผมเปียโรนั้นช่วยดูคลิปแล้วก็ รบกวนบอกวิธีแก้ทีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้า หรือว่าเปียโรนัทครับ มีทีมวิวมาทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ถ้ามีทีมวิวนะมาทำให้ผมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คือเข้าไม่ได้นะฮะ ตามนั้นนะ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ใน ข้อความแล้วกัน ข้อความ ของเพจ Talesrunner นะครับ โอเคครับ